เออ
ประชุมอยู่ตรงไอ้นี่ไงไอ้ขวาบนนู่นไงไอ้ตรงคาสิโนอ่ะ
คาสิโนที่เดิมอะนะ
ลามานั่งเลิงครับ
อืม
มันก็เปลี่ยนจุดประชุมไปเรื่อยนะ
ไอ้ตรงสีแดงเกี่ยวอะไรอ่ะ
ว่าไง
เมื่อกี้มีสูตรแดงออกไปทางโรงพยาบาลครับลุง
ครับ พิงค์อยู่
ออกไปไหนอะ
ตรงโรงเรียน
ไม่รู้อ่ะเมื่อกี้มันซ่อมรถเสร็จแล้วมันก็เลี้ยวไปแถวๆโรงพยาบาลแต่ไอ้รหัสลับ000ที่มันพิมพ์กันอ่ะน่าจะเป็นเลเบลลุง
เซนนะครับ พิงค์อยู่ไหน ตอนนี้อยู่แถวกาลาดนะครับ พิงค์
ใช่เหรอ
กาลาดใช่ใช่
ใช่ใช่
โอเคโอเคโอเค
ครับ
พิงค์อยู่ไหนครับ
ไอ้ยมาเจอกันโรงพยาบาล
อู่เก่า
เจอกันโรงพยาบาล
เจอโรงพยาบาลคุณพิงค์ มันอยู่อู่เหรอ
เร็วๆบอกพิงมาเร็ว
โรงพยาบาลก่อนได้ครับคุณพิงค์โรงพยาบาลมารวมโรงพยาบาลก่อน
ๆไอพิงมาทำไม
เนี่ยคุณพิงค์เนี่ย
เนี่ยลุงพี่
หลัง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 คุณพิงค์
จะไปเรเบล
ไปเรเบล
เขาบอกว่าที่มันพิมพ์รหัส007อ่ะคือไปรวมเรเบล
ผมไปฉี่แป๊บครับ
ทำไมต้อง007 ด้วยไม่เข้าใจ
เหรอ
รหัสลับ
อ๋อมันพิมพ์รหัสลับกันในทวิตเตอร์มั้ง
อ๋อรหัสลับ
อ่า
ต้องไปสายลับเลย07
อันนี้มันศูนย์หมดเลยนะยังไม่เห็นเจ็ดเลยอ่ะ
เออมันพิมพ์000นี่นี่หนีเปล่า นอนนอนนอนเปล่า
000ก็ สอสาราแปลว่าเศร้าเศร้าเศร้า
เสพทรงซิซึง
อะไรนะ
อะไรอะไร
เสพทรงไส้สูเสพทรงไส้ใจสู
อะไรของมึงอ่ะ
แบบจอง
อะไร
อะไรอ่ะหัวเราะภูมิใจมุกตัวเอง
อะไรอ่ะ
พี่ฮา สูตรไอ้นี่เปล่าน่าเป็นสูตรแตบ นี่ไงโห เต็มไปหมดเลยอ่ะตียังไงอะลุงสู้ไม่ไหวหรอก
รถตำรวจมีคนขโมยมาเนี่ย
อ้าวแล้วทำไมมันล็อกวะ
ล็อกด้วย
ไปแม่งล็อก
ตอนนี้ก็ตี 1แล้วนะมันน่าจะแบบนัดกันแบบโอเคนอน
งงละ เอาแล้วสรุปคือรถเกินเหรอได้นะ
แบบ000 ด้วยว่านอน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 
เกินมาไหนก็ไปหา
ไอโจตอนเช้ามึงโดนกันปะ
นอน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 
โดนครับ
มึงอุ้มแล้วมึงอุ้มได้ไหม
ผมไม่ได้ตอนเช้าแต่ว่าโดนจับตำรวจเยอะ ก็ไม่เยอะหรอก
อ๋ออุ้มได้แต่โดนจับ
ใช่ครับ
มึงต้องไปฝึกขับรถเยอะๆอ่ะมึงกากจัดเลย
ใช่
กักจัดเลยอะ
<laughs> ต้องย้ำก็ได้
งืดงืด
ใช้คำว่ากระจอกสัตว์หมา
000 อ๋อ 000หมดเวลาสนุกแล้วสิป่ะ
พูดเบาก็เจ็บ
นอนกันเถอะไปกันเลย
หัดนอนหรือเปล่าศูนย์ศูนย์น่ะ
ไม่ไปคาสิโนไปดูก่อนนะ ตอนแรก
เออไปดู
ไม่ทันแล้วกลับหมดแล้ว
โอเคไหมครับ
ฟังเลย ไอโทรมาฟรีโอนเงินมาบอมสลิป นอนดึกฝึกฝึกนอนตึกตึกนอน
อ๋อศูนย์เปลี่ยนชุดหนี
จะตีความไปเรื่อยขอร้อง ตั้งแต่ศูนย์ไปเลเบลแล้ว
โอ้ยกูจะมุดล่องนี้สักหน่อยไอ้สัตว์
จะเท่เลยนะ
เออ
มันอยู่สนามม้านางเลิ้งเปล่าลุงที่เดิมเปล่า
อาการโควิดเป็นไงบ้างเต๋ตอนนี้
ไม่มีอาการอะไรแล้วอะตอนนี้
<laughs> ไข้หวัดธรรมดาแล้วกังวลไง
ไม่เป็นไรเลยตอนนี้
ไข้หวัดไงไอ้สัตว์
หายใจไม่ออกข้างเดียวเนี่ยพอ
ไข้หวัดไงไอ้เหี้ย
ไม่มันต้องกักตัว14 วันจะเกิดอาการวันท้ายนู่น
เฮ้ยแล้วกูซื้อเสื้อมา มึงได้ใส่บ้างป่ะที่กูเอาไปให้อ่ะ
วันท้ายนู่นอะอะไรเรื่องอะไร
เสื้อสีแดงไง
ทำไม
ได้ใส่บ้างป่ะ
ไม่ได้ใส่ไม่ได้หนาวนี่อยู่แต่บ้าน
ใช่เหรอถ้าใส่แล้วจะคิดถึงกูป่ะ
ฮะ เกี่ยวอะไรอ่ะ
เอออยู่ไหน งานเสร็จยัง
ไม่โอ้โห
อะไรขี้แตกแล้ว
ผมไม่ผมซุนลุงหลายคัน
อยู่ไหน
ตอนนี้รถตำรวจจะพังหมดแล้ว
ตอนนี้อยู่ไหน
อยู่ หลังกาลาดครับ
ต้องการรถใช่ป่ะ
ใช่ใช่ด่วนเลยลุงต้องการคนด้วยรถตามผมประมาณ4 คัน
หลังกะลาด
ใช่ใช่ตึกแดงก็ได้
ตอนนี้กูอยู่หน้ากะลาดอ่ะตึกแดงเข้ามาตึกแดงเข้ามาตึกแดง
จอดรถให้เซิร์ฟ ตามตรงพวกเรา วัยรุ่น ไป ลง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 
เอารถออกมาเบิกพารถออกมาพารถออกมา
ลง
เอ๊ะเดี๋ยวนี้ถ้าเจอไอ้
อ้าวตายเลยเหรอ
แรปเปอร์เอามันด้วยนะ
แจ็คตายเลย
อ้าวทำไมตายอ่ะใครชนอ่ะ
รถมันกระแทกเมื่อกี้ลุง
เมื่อวานที่เจอในโรงพยาบาลอะไอ้แรปเปอร์อะมันอยู่ซาเวจ
วางรถอะ
สีม่วง
แรปเปอร์ไหน
แรปเปอร์ที่เจอเมื่อวานนะหัวโล้นๆอ่ะ
ซ่อมรถได้ด้วยซ่อมรถได้ด้วยลุง
ในโรงพยาบาลอ่ะจำได้ไหม
เออ
ลงดิ
คันนี้ไอ้เซิร์ฟ
ไม่รู้เอาคัน
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เอาแจ็คไปส่งเดี๋ยวกูตามไปเซิร์ฟ เฮ้ยไปเบิกรถมาเยอะไปเบิกรถมาเยอะไปเบิกรถมาเยอะ
ใช่ครับ
รถจอดอยู่ในกระดาษ
ไหนผมขอรถน้องผมก็ได้
ในกระดาษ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 จอดอยู่สีขาวกระดาษเปิดประตูให้ละในกระดาษเลย
อยู่ไหนอยู่ไหน กระลัด อย่าเพิ่งวาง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 
เปิดประตูให้แล้วเปิดประตูให้แล้ว
โอเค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  ผมซูนผมซูนผมซูนฮอสองลำผมซูน แต่ไหวไหวผมไหวผมไหวหลุดแล้ว
เดี๋ยวก็ขึ้นรถกูก็ได้
อย่าเพิ่งนะ
กูจะพารอบเมืองเลย
อย่าเพิ่งอย่า โอเคโอเค
ไปขึ้นรถน่ะสี่คันนั้นน่ะตรงไปอ๋อไอ้เหี้ยยังไม่มานี่หว่า
ไม่ได้ยังผมยังไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึงจะถึงแล้ว
วันหนึ่ง
ใกล้ละชิดละ
รอรถจอดอยู่ให้มึงเต็มเลย จอดรถให้เซิร์ฟไว้
โอเคโอเค
โอเคโอเคดู
มึงจะเอาดอทกูไปก็ได้นะ
คันคนนี้ไม่มีประกันนะคนนี้ไม่มีประกันนะเอารถผมดีกว่า
เอาดอทกูไปก็ได้
รถผมก่อนก็ได้
เนี่ยรถมึงจอดอยู่นั่นน่ะสีขาวอ่ะ เอากล่องซ่อมเหรอเลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร
ขอกล้องหน่อยดิขอกล้องหน่อย เลข
ไปก่อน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 
214
ไปก่อนมันมาแล้ว
โอเคโอเค
บัมพี่บัม
พี่บ๊อบอยู่
ไป
โอ้ขอโทษโทษ
พัง ไอเนี้ยพังจริงละ
โอ้ย
วิ่ง วิ่ง
เป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นได้ไง
เป็นเรื่องใหญ่แล้ว นะอย่าให้เขาเข้าซอกอ่ะ
คนตายแล้วนะ
ใช่ครับ
จริงๆครับ
เดี๋ยวพี่เมื่อกี้เขาคว่ำก็ดีอยู่แล้วพี่ไม่น่าเชื่อใจ
ตีอยู่ไหนวะไม่มีใครรับโทรศัพท์กูเลยกูอย่างชอบ
ค่ารถแห่คืออะไรวะ
กูอยู่กะลาดอยู่กันเต็มเลย10
ฮะ
กว่าคน
อยู่กะลาดเอ้ยไปอยู่กะลาด ไปกะลาดเอาไอ้แจ็คไปส่ง รู้นึงส่งไอ้แจ็คไปหาหมอ
เร็วๆ
จันสิพอโอเค
เอ้ามึงยังไม่ได้ส่งไอ้แจ็คอีกเหรอ
ไม่ก็คดีเคสล่อไง
คดีเคสล่อ
ทำเคสล่อใช่ทำเคสล่อกัน
เคสล่อ แล้วตอนนี้อยู่ไหนกันอะ โรงพยาบาล
กำลังไปโรงพยาบาลกำลังไปโรงพยาบาล
อ๋อคือมึงเอาไอ้แจ็คไปล่อสุดยอด
ใช่ สุดยอดไอ้แจ็คมันคิดเองอ่ะเนี่ยคิดตั้งแต่ไอ้แจ็คนะ
ไม่แล้วตำรวจ ว่าไงบ้างอะ
ตำรวจจะไม่ว่าไงเลย
ใช่เหรอ
ใช่
อ่าฮะเดี๋ยวกูกำลังไปหาหนึ่งกูเจอแมลงวันตอมแป๊บ
โอเคโอเคโรงพยาบาล
กำลังมา
โอเคโอเค
หยุดนะครับไม่หยุดจะยิงล้อนะครับ หยุดนะครับไม่หยุดยิงล้อนะครับ
ดูดิตำรวจผมกำลังไปโรงพยาบาลนะเนี่ย
ครับ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยเออเดี๋ยวสวัสดีครับ ตามรถก่อนละกัน protect หน่อย protect หน่อย protect หน่อยครับคุณตำรวจ protect หน่อยครับ กูอยู่ตึกแดง
โรงพยาบาลลุง
กูอยู่ตึกแดง
ตึกลุงบอกอยู่ตึกแดง ว่าไงลุง
อยู่ไหนอยู่ไหนอ้าวไอ้เหี้ยกูโทรผิด
กำลังไปตึกแดงไง เอา
เซิร์กโดนมันอ่ะ เซิร์กอยู่ไหนกูอยู่
ฮัลโหลลุงอยู่ไหนอยู่ไหน
ชั้นสองกูอยู่ชั้นสองถึงตึกแดงตึกแดง
โอเคครับเดี๋ยวผมไปหา เออเดี๋ยวผมไปหาเดี๋ยวผม
ไปโรงพยาบาลรับไอ้สอง
อยู่นี่อยู่นี่ข้างบนข้างบน ข้างบน รอกล่องซ่อมให้แจ็คไอ้สองซ่อมให้ไอ้เซิร์ฟ พิงค์มีกล่องซ่อมป่ะ
เลยปะ โอ้มีเต็ม
เดี๋ยวรอปล่อยเซิร์ฟบอกเลข
ไอ้เซิร์ฟมันมีกี่อันอะ
พี่ติเราดิผมไปรับพวกมันก่อน
ไปรับใคร
กด4เลยนะรับไอ้แจ็คกับไอ้โจไง
แล้วมันไปทำอะไรอ่ะ
ไอ้เซิร์ฟเลขอะไรเซิร์ฟเลขอะไรถามครับ มึงถาม
ยังไม่มา รอก่อนนี่ไง เปิดประตูทิ้งไว้ให้มันอ่ะ น่าจะโดนไล่อยู่มาละ อย่ารอเลย
มีรถรอนะลุงอยากอยู่ใกล้
ขึ้นรถกูได้
ไปเลย
20
ไอ้ตีอุ้มศพมาตีอุ้มศพมา ตีอุ้มศพดิ
อุ้มไม่ได้อุ้มแล้ว
ปล่อยมือเฉยปล่อยมือเฉยด่วน
ใครจับเนี่ย
เขาเอาไปแล้วปล่อยมือเฉยตลอปล่อยมือ
จับทีละคน
ตำรวจจะหลุดรถตำรวจจะหลุด
จับทีละคนจับทีละคน
จับให้หมด
ได้ศพแล้วใช่ไหม ผมไม่ต้องผมเป็น
อะไรเนี่ย เอ้ยไม่ได้อุ้มนะเว้ย
เอาไป
ไม่ได้อุ้มนะ
ไม่ได้อุ้มครับลุงแต่ขอจับไว้ก่อนเพราะว่าลุงจะไปเอาศพนะ
ไม่ได้เอาศพมันอยู่นู่นแล้วไม่ใช่หรอปล่อยไปดิ
ใช่ครับ ปล่อยลุงปล่อยลุง
ต้องปล่อยขึ้นรถไปขึ้นรถไป
รถล็อกอยู่ฮะ
เอาขึ้นรถไปเอาขึ้นรถไปก่อน
ใช่เอาไปคันอื่นก่อน
ได้ตีอ่ะ
พี่เปิดคันอื่นเลยกดล็อกโอเคหายแล้วแป๊บนึง
ไอ้พวกนี้มันแบบวิ่งชนกูแบบกระจุยเลยนะเลย
เอา
โอ้ย
เขาอุ้มมาแล้ว
จับเลยจับเลยจับให้หมดเลย โอ้ย
ผมโดนล็อกคออ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยใครมันวะ
หันเจาะคอไม่ได้ลุงทำอะไรไม่ได้เลย
ไม่เป็นไร ตั้งไว้ โอ้ยเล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 ย น้ำมันไม่พอเนี่ย